สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลาลาลันลา โอลันลาลาลาลันลา สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลาลาลันลา โอลันลาลาลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนิวก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ กิจกรรมวันนี้ของครูของคุณครูนิวก็คือปริศนาคำทายนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ปริศนาคำทายของครูวันนี้ก็คือ นี่ค่ะปริศนาคำทายเด็กๆดูสิคะว่าในมือของคุณครูนิวนั้น คืออะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ มันคือนิทานแก้วหน้าม้านั่นเอง อ่า ปริศนาคำทายของครูนิววันนี้ก็เกี่ยวกับนิทานแก้วหน้าม้าเหมือนกันค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่ามันเกี่ยวยังไง มาดูคำแรกกันเลยค่ะเด็กๆ ผมหน้า อะไรเอ่ย อาศัยอยู่ในป่า นุ่งห่มหนังเสือ คอยช่วยนางแก้วหน้าม้า อีกครั้งนะคะ อะไรเอ่ย อาศัยอยู่ในป่า นุ่งห่มหนังเสือ คอยช่วยนางแก้วหน้าม้า อ่า เด็กๆคนไหนตอบได้บ้างคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือ ฤาษีนั่นเอง ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ เรามาดูคำตอบไปเลยค่ะ อะไรเอ่ย รูปงามนามเพาะ ชอบเล่นว่าวจุฬา อีกครั้งนะคะ อะไรเอ่ย รูปงามนามเพาะ ชอบเล่นว่าวจุฬา อะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือ พระปิ่นทองนั่นเอง ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ มา เรามาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ตาพองหูยาว ฟันขาวเท่าจอบ ร่างกายเป็นคนแต่หน้าเหมือนม้า อีกครั้งนะคะ อะไรเอ่ย ตาพองหูยาว ฟันขาวเท่าจอบ ร่างกายเป็นคน แต่หน้าเหมือนม้า อะไรคะเด็กๆ อ่า เด็กๆลองทายกันสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือ แก้วหน้าม้านั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ อ่ะปริศนาคำทายในวันนี้ เด็กคือปริศนาคำทายเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆอ่ะใช่แล้วค่ะปริศนาคำทายเกี่ยวกับนิทานเรื่องแก้วหน้าม้านั่นเองค่ะแล้วปริศนาในปริศนาคำทายของครูนั้นมีอะไรบ้างคะ อ่ามีฤาษี มีนางแก้วหน้าม้า มีพระปิ่นทองนั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับในกิจกรรมวันนี้ของครูนิวก็จบลงไปเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย